สวัสดีครับวันนี้ก็มาดูกฎหมายใหม่นะครับเกี่ยวกับเรื่องของอายุ ของการหมั้นการสมรสนะครับว่าต้องอายุเท่าไหร่นะครับก็เป็นประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา 1435 แล้วก็ 1448 นะครับที่มีการแก้ไขใหม่แล้วก็ ประกาศและกิจจานุเบกษาไปเมื่อ เดือนกันยายน 2567 นะครับก็กฎหมายมีผลใช้บังคับเมื่อพ้น 120 วันนะครับก็ใช้บังคับเมื่อประมาณเดือนมกราคม 2568 นะครับโดย มาตราที่มีการแก้ไขที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอายุการหมั้น การสมรสนะครับก็คือมาตรา 1435 นะครับของใหม่เนี่ย บัญญัติว่าการหมั้นเนี่ยจะทำได้ต่อเมื่อ บุคคลทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีอายุ 18 ปีบริบูรณ์แล้วนะครับในขณะที่ของเดิมเนี่ย กำหนดไว้ที่อายุ 17 ปีบริบูรณ์นะครับอันนี้ก็เป็นกฎหมายที่แก้ไขใหม่นะครับไม่ใช่ 17 ปีแล้วนะครับเป็น 18 ปีบริบูรณ์นะครับในส่วนของการสมรสนะครับมาตรา 1448 ก็ มีการแก้ไขเช่นกันนะครับกำหนดการสมรสนะครับจากเดิมเนี่ยที่กำหนดไว้ว่ามีอายุ 17 ปีบริบูรณ์แล้วนะครับก็กำหนดใหม่เป็นอายุ 18 ปีบริบูรณ์นะครับก็เท่ากับ ของ เรื่องการหมั้น นะครับอันนี้ก็เป็นที่แก้ไขเพิ่มเติมใหม่นะครับ เพิ่มจากเดิมขึ้นมา 1 ปีจาก 17 เป็น 18 ปีครับสวัสดีครับ